สวัสดีค่ะ มาฮอดโรงแรมแล้ว มาฮอดโรงแรมแล้ว สิเป็นโรงแรมห้าดาวเนาะค่ะ ก่อนที่สิเข้าไปในห้อง มาฮอดแล้วเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฮาซีดัน Hallo sagen สวัสดีครับ <laughs> โรงแรมเพิ่นมีรถพอร์ชไว้บริการนำเด้อพี่น้อง เบิ่งเปียง Das Auto hier ist von Hotel, ja? รถของโรงแรมค่ะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศรอบๆโรงแรมโรงแรมเนาะค่ะ จะเข้าไปเบิ่งในห้องกันค่ะ ค่ะมาฮอดห้องแล้ว อันนี้สิเป็นห้องห้องนั่งเล่นเนาะค่ะ เบิ่งเขาเจ้ามีอิหยังให้แหน่เนาะค่ะก็สิมีทีวี มีห้องมีไวน์ให้เนาะค่ะ มีไวน์มีน้ำแล้วก็เครื่องเฮ็ดกาแฟเนาะค่ะ ต่อไปก็สิเป็นห้องนอนอยู่ข้างเทิงเนาะค่ะ ข้างล่างเบิ่งเพิ่นมีหยังให้แหน่เนาะค่ะ ตู้เซฟ ถ้วยกาแฟ แก้วไวน์เนาะค่ะ อันนี้ตู้เย็นมินิบาร์ก็จะมีไวน์ มีไวน์มีแชมเปญเนาะค่ะ มีเครื่องดื่มต่างๆให้ ก็สิมีโทรศัพท์ ไปเบิ่งห้องนอนเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นห้องนอน ห้องนอนก็น่าฮักน่าฮักเนาะค่ะ แล้วก็มุมไว้ตู้เสื้อผ้าเนาะค่ะ ห้องนอนค่ะ เตียง ข้างเทิงสิมีทีวีเนาะค่ะ มีทีวีอีกเครื่องหนึ่ง มีแอร์พร้อมเนาะค่ะ ลงไปแล้วก็ลงไปข้างล่างเนาะค่ะ ตกมาลืมตื่มตามลงนี่คือสิคัก <laughs> คนแห่งสกลกเนาะค่ะ ห้องน้ำ มีห้องน้ำห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องนั่งเล่นเนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้ามีไว้ไว้ให้สิบ่พากันดื่มจักเทื่อเด้อค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ของอยู่หม่องเซา <laughs> เขาเจ้ามีอัน มีอัน คล้ายๆมุสลี นี่หยังคล้ายๆ บอกว่าถึกเนาะค่ะ เป็น ไว้ให้ไว้ให้กินนิดหน่อยเนาะค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ ปกติเนาะค่ะ ห้องอาบน้ำห้องนี้บ่มีบาทเด้อค่ะบ่มีบาท อ๋อมีห้องใต้พันไทยพร้อม อืม เก็บเสื้อโค้ทเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ
Geradeaus und dann links.
อันนี้เขามายางเล่นในเมืองนะคะ นี่ค่ะ
Richtigen Straße oder müssen wir noch eine weiter?
Weiß ich nicht. <laughs>
Oh, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องคะคลิปนี้พ่อไว้ส่ำนี้เนาะค่ะจังพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ